สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน เมื่อนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวทองเนาะครับเนาะ มื่อนี้มื้อใดล่ะพันธิวามื้อนี้ก็วันที่ สิบเจ็ดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม
เดี๋ยวเพื่อสิโชคดีเนาะมัน
มื้อนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเนาะครับเนาะงัวทองครับผม เอฟ ซี หลายๆคนจมมาเนาะครับเนาะหาทองคักๆนะไม่ค่อยเบิ่งแนวว่าซั่นเพิ่นว่า ซื้อมานี่เขาเจ้ามีแต่ว่าทองทองบ่ทองจักตัวว่าซั่น หาทองคักๆไม่เบิ่งแนวว่าซั่นครับ นี่นะครับแม่นี่นะครับ สิมาแนะนำให้แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่ง นี่นะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ
มันต้องออกอะเดี๋ยวนี้เนาะ
เฮ้ยใกล้ออกนะเนาะแนวนี่
นี่มันหมูแดง
เออถ้ามันหงุดหงิดพอมันสิมันสิออกดินี่ นี่นะครับเด้อแฟนเพจแฟนคลับ ยังลังเลอยู่เนาะครับเนาะไปซื้อหม่องใดว่าท้องกับว่าท้องจักตัวนี่แหละครับผม ของฮั้วเฉาเย่านี่ท้องแท้แน่นอนเนาะครับเนาะ คุณนะครับนมเพิ่น จีมีเพิ่นมีแต่ยุ่มไว้ครับผมเฮ้ยสิออกมื้อแลงนี่แหล้วครับเพิ่นงุนงิดแล้วครับเนี่ยอยากงูเชียงๆเนาะครับเนาะ เริ่มแจ้งหน้าแจ้งหลังแล้วครับ คุณครับความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ ความสูงของเพิ่นเนาะครับเนาะ ลูกตัวที่สามในท้องนี่ครับ หางเลิกหางลามดีนะครับเด้องัวแม่นี่ เอาครับผมงัวแม่นี่เนาะครับสมพอพันธุ์มาดีนะครับเด้องัวเฉาเจ้าสิเปิดราคาไปตรงนี้เลยนะครับเด้อ ถ้าแฟนเพจแฟนครับทางไกลๆเนาะครับเนาะ ถ้าไกลอีหลีก็ท้อรอเห็นคลอดลูกก็ได้นะครับเด้อถ้าใกล้ๆนี่ส่งให้เลยนะครับเด้อ พอส่งให้ได้อยู่ครับผม เป็นงัว ออกสไตล์ประมาณกึ่งกึ่งลูกกระทบจักน้อยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่พูดนะครับหางเพิ่นเลิกลามดีนะครับเด้อ
เนี่ย
พอพันธุ์เพิ่นตัวใดหรือเปล่าสิว่าเอาครับมาเบิ่งเลยครับผม พอพันธุ์กำลังเห็ดกำลังฮอตทูมือนี่แหละครับผม นี่เนาะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง วันที่ผสมยี่สิบเดือนสี่ครับผม กำหนดคลอดกับวันที่ยี่สิบหก
อีกสิบ
โอ้นี่แหละครับจะจ้อเนี่ยครับยี่สิบหกมกราคมเนาะครับเนาะ
มันออกตัวแม่นี่ออกก่อนกำหนด
ก่อนมันจะออกก่อนกำหนดครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ
มันจะเป็นตัวแม่นะ
ถ้าหมอเพิ่นก็ทุกคนน่ะเนาะครับว่าเพิ่นสิบอกว่า คลอดก่อนกำหนด หลังก่อนสิบมื้อหลังสิบมื้อเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่รู้สึกว่าจะ ก่อนนะครับนี่เพราะว่าเพิ่นเริ่มหงุดหงิดแล้วเนาะครับเนาะ คนยางเขาใกล้ก็ เริ่มแจ้งเขาแจ้งหยังใส่แล้วครับนี่แม่นี่นั่นนะครับ ปกติเพิ่นบ่แนวนี้นะครับเด้อเชื่องเพิ่นเชื่องเนาะครับเนาะ เพิ่นค่อนข้างหงุดหงิดแล้วครับนี่จังได้ก็คลอดครับนี่ แต่ว่าขันมาคลอดนี่คือเก่าเด้อครับเด้อ ราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้นี่ก็คือเก่านะครับเนาะ เปิดไว้ เก้าหมื่นแปดพันครับผม เก้าหมื่นแปดพันซื้อหนึ่งได้สองนาะครับเนาะ ท้องแท้แน่นอนนะครับนี่
เฮ้ย
แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือเก่าเลยครับผม ต่อโอ้ยงัวสิได้สองตัวมาน้ำมารอฮั้วเฉาเย่าคือขายถึกใส่เนาะบ้านนี่ต่อขึ้นได้อยู่นะครับเด้อคันว่าฮั้วเฉาเย่าขายถึกเนาะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูงไม่ต้องห่วงครับผมใหญ่ยาวสูง เป็นสีเม็ดกระเปลือกนะครับงัวแม่เนี่ยแต่ว่าค่อนข้างไปทางแดงๆพุ่นนะครับหลาย เป็นงัวออกนี่แหละครับ งัวอ่างๆเนาะครับเนาะอ่างลางอ่างใหญ่ๆครับผม หายังไม่อีกเนาะฮั้วเฉาเย่าบ้าน <laughs> เอฟ ซี ก็ดี อันนั้นนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับจมมาเนาะครับเนาะ
ได้
ข่อยซื้อมาเขาเจ้าว่าท้องบ่ท้องจักตัวว่าซั่น
ได้ได้กินแท้น้องอยู่ดิ
แต่ว่าตัวนี้ฮั้วเฉาเย่า <laughs> นี่นะครับตามที่แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งเนาะครับเนาะใกล้สิคลอดของแท้ครับนี่ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับคิดว่าถือแพงก็ ต่อรองได้นะครับเด้อคันว่าถือว้ายพ่อใหญ่พี่ปอบนี่คือถือขายถือแถวพันธิว่า
ถ่ายนมจริงให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
ต่อขึ้นได้คือเก่าครับผมโอ้ยขันบ่ต่อขึ้นเนี่ยเอามาส่งข่อยรวมสั่นก็ได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดสิเป็นบ้าต่อขึ้นเอามาส่งรถ <laughs> บ่ต่อดอกว่าสั่นก็ได้นะครับเด้อว่าจะเย้าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ภาคอีสานภาคใดๆ เหนืออีสอกเอออีสานฟรี ใต้ รวมพลังหารสองแต่ว่าไปไกลบ่ได้เด้อครับเด้อเพราะว่างัวแม่นี่สิคลอดแล้วเนาะครับเนาะ สิคลอดมาแล้วมารอนี่ครับผมจีมิดำ คอเขาดำดีครับผมจีมิดำดำครับผม
ประมาณนี้ว่าหินดำตัว
คุณนะครับ
ประมาณหินว่าดำหินดำ
ดำนะเนาะ ดำมันท่านเลย
มันคือยาดีเดียวว่ะ
พูดนะครับจิมี่เพิ่นบวมคักแล้วครับ ของแท้ครับนมบานครับ พูดนะครับ
ไป
เบิ้งกันเลยครับผม
ออกออก
<laughs> นี่แหละครับเบิ้งกันเลยครับผม ความใหญ่ความยาวความสูงนี่ไม่ต้องห่วงครับผมเป็นงัวอ่างใหญ่ๆนะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ด่วนๆนะครับเด้อแฟนเบียดแฟนครับสั่งจองได้ครับแม่นี่ พอพันก็ดีพอเนาะครับเนาะเพิ่นสมไม่ให้ ถ้าแฟนเพจแฟนครับขึ้นมักอยากได้ก็สั่งจองได้ครับผมโอนเงินมัดจำได้เลยเด้อครับเด้อถ้าว่าโอนเงินมัดจำก็ถือว่าฟ้าวเด้อครับเด้อถ้าจองไว้ซื่อๆโอนเงินไปใส่หัวเฉาเย้าบัญชีฮั้วเฉาเย่าคือเก่าครับผม บ่มีศูนย์เปล่าเนาะครับเนาะเขาบัญชีฮั้วเฉาเย่า มีแต่ได้หัวกับได้หัวครับผม ที่สำคัญก็หนึ่งได้กินน่องแล้วครับ สองซื้อหนึ่งได้สามแล้วครับเนี่ย สามแล้วได้อีกเนาะบ้านฮั้วเฉาเย่าคือไปไงเถอะเนาะพันธิวา เอานะครับได้สามเดี๋ยวสิ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับหนึ่ง ก็ได้แม่เพิ่นนะครับผมสองก็ได้ตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะสามก็ได้กินน่องนะครับ แต่ว่าน่องนี่ระวังดีๆเด้อครับเด้อ เพิ่นคลอดลูกออกมาอย่าเผลอนอนหลับเด้อครับเด้อคือฮั้วเฉาเย่าบ่ได้เด้ครับ <laughs> ได้กินน้อยเดียวบ่เข้าท่าเด้อ แต่ว่าสิคลอดดีๆก็เอิ้นฮั้วเฉาเย่าก็ได้เด้อครับเด้อฮั้วเฉาเย่าสิไปเอ็น ฝ่อให้เนาะครับเนาะ เอาละครับผมแฟนเพจแฟนครับโอ้เพิ่นนี่นอกเรื่องเลยไปอันที่ว่า ขึ้นมาก็ ด่วนๆเนาะครับเนาะด่วนและด่วนแอนด่วนนะครับได้เป็นเจ้าของทันทีครับผม นี่เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนครับขึ้นมาก็นั่นแหละครับ สั่งจองไว้ ทันทีเลยเนาะครับเนาะ โอนเงินเข้ามามัดจำ มวยโอนมัดจำหลายเด้อครับเด้อ มันว่าสิโอนมัดจำสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นบ่บ่ บ่ปานนั้นเนาะครับเนาะ โอนเงินมามัดจำก็คือ ขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็นมัดจำให้ฮั้วเฉาเย่ามั่นใจได้เนาะครับเนาะหนึ่งร้อยบาทครับผมบ่หลายเนาะครับเนาะมัดจำ กันนี้แฟนเพจแฟนคลับสิโอนมัดจำหลายกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อครับเด้อ แล้วแต่เนาะครับเนาะฮั้วเฉาเย่า รับประกันให้พร้อมครับขาทกขาถอนหางมกหางดอก แต่ว่าที่สำคัญฮั้วเฉาเย่าบ่รับประกันให้ก็คือ สิได้กินน่องหรือบ่ได้กินนี่ฮั้วเฉาเย่าบ่รับประกันนะครับเด้อ ที่บ่รับประกันเพราะหยังห้วยอาจจะ เอฟ ซี เอาไปแล้วเผลอนอนหลับนี่แล้วครับ ห้วยมันกินน่อง เบิดเลยเด้ข่อยบ่ได้กินซ้ำเจ้าคือรับประกันอยู่เพิ่นสิว่า เอาละครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ